เออไปยังก็หินมันรู้สึกมาไม่ได้ตรงนั้นแหละทีแรก ปลาส่งตัวว่ายแข่งกัน ปลาพิวเนาะ ไม่มีหินตรงนี้ของกองไข่ เยอะแยะหาดิ เอาหลังหูก็หินหินกันหินก็เอาหลังหูก็หินอ่อน ไอ้นี่ก็มัน
ไม่คนละทางไม่แล้ว
รับรองรับรองการทะเลาะของ
เอาไม่เอาออมอย่าเล่นก้อนหินลูกไม่เอาเอาว่ายน้ำดีๆไม่เอานะ อ่าว่ายน้ำไปนู่นลูกไป อ่าว่ายน้ำไปทางนู้นเลย
สีดีสีเหลืองไม่จับ ปูยางด้วย
จ้า
อย่ามาที่ มามามาเร็ว หาคนนอนหาคนนอนเล่นกัน
มา มามามาเลยมาน้องเต้น
อ่ามาแล้วคนมาเดือ
เออน้องเต้นไม่ลงจริงน้องเต้นน้องเต้นนี่
เริ่มเข้ามาเข้ามาเลย
ค่ะคุณหญิงบอกว่าน้ำลึกมากเลย น้ำลึกมากเลย อ่าใช้ได้ใช้ได้น้ำลึกมาก
โชว์ได้โชว์อาวุธหน่อยโชว์อาวุธ
น้ำลึกก็ไม่เป็นไรน้ำลึกแค่ไหนน้ำท่วมปากเลย น้ำท่วมปาก
แม่ใครคะอย่าอย่าให้นอนนะ